ดวงคนเกิดวันเสาร์ในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ ในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนเนาะที่เราสามารถไปเสริมดวงโดยการไปทำบุญสร้างกุศล ซึ่งในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ตรงกับวัน ออกพรรษาพอดีนะครับ ก็แนะนำเนาะให้ทุกคนไปเสริมดวงในการเข้าวัดเข้าวาทำบุญ ในเดือนนี้นะครับก็พิเศษนะ เราจะมีไพ่ใหม่เข้ามาสองชุดนะครับ ชุดแรกนะครับเป็นชุดอ่า Cattitude นะครับ Tarot อ่าเป็นไพ่น้องแมวด้านหลังก็สวยด้านหน้าก็สวยนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าคำทำนายจากน้องแมวแบบนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะ อีกหนึ่งชุดนะอีกหนึ่งชุดก็คือเป็นไพ่ ขลังนะครับ ด้านหลังนี่ก็เป็น คล้ายๆชุดอาราตีไฟนะอ่าด้านหน้านะหน้าไพ่ก็จะเป็นไพ่เกี่ยวกับเทพนะครับ แล้วก็เอ่อเกี่ยวกับการกระทำก็จะมีความแม่นความปังนะ มีความแม่นไม่เกรงใจใครนะเอ่อสวยงามมากทุกๆใบ ออกจะดาร์กๆนิดนึงแต่ก็ได้รับคำทำนายที่ตรงและก็แม่นแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะครับ ในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูในเรื่องของสภาวะพลังใจนะครับ ตำแหน่งแรกจุดเด่นนะครับ ตัวตนไพ่ขึ้นเป็นสี่ไม้นะครับ พลังงานสี่ไม้เนี่ยอืมเป็นพลังงานความมั่นคงนะครับ ในเรื่องของความมั่นใจ ในเรื่องของความตั้งใจนะครับ มีเสน่ห์ด้วยนะ ในเรื่องของการกระทำอะไรสักหลายอย่างให้มันเป็นสิ่งพลังงานที่มันดึงดูดนะครับ ในเรื่องของสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาจากการกระทำของตัวคุณเองนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการที่ชอบ หรือมีความรักสงบนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเหมือนคล้ายๆประตูชัยนะ เหมือนจะกำลังที่จะไปสู่ความสงบสุข ไปสู่ความสุขที่มันเกิดขึ้นในจิตใจตัวคุณเอง ค่อนข้างจะมีจุดเด่นนะ ในการกระทำที่มีพลังใจค่อนข้างมากในห้วงช่วงนี้นะครับ มาดูข้อเสียสิ ข้อเสียไพ่ขึ้นเป็นอ่าสามเหรียญนะครับ พลังงานสามเหรียญเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของอืมมันมีเรื่องของการที่มันยึดติดนะสุดโต่งมากเกินไปในบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการกระทำนะครับเอ่อมันทำให้ในเรื่องของ การกระทำหลายสิ่งหลายอย่างมันอาจจะทำหนักทำทำอะไรบางอย่างที่มันฝืนร่างกายนะฝืนตัวเองเกินไปนะเหมือนคล้ายๆกับว่ามันต้องประมาณตัวตนเนี่ยของตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะอ่าพลาดในบางสิ่งบางอย่างไปจากการที่คุณเผลอเรอนะระวังให้ดีเหมือนกันเพราะว่าในเรื่องจุดเด่นของตัวคุณเนี่ยเป็นพลังงานของการที่มันรู้สึก ดีกับทุกสิ่งทุกอย่างนะเออแต่บางทีมันก็อาจจะมองข้ามเรื่องบางเรื่องไปทำให้คุณเกิดความผิดพลาดได้อันเนี้ยก็ต้องระวังให้ดีนะครับ ตำแหน่งคนรอบข้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเด็กถือดาบนะครับ อืมคนรอบข้างค่อนข้างดีนะอืมให้คำแนะนำนะครับถามว่าช่วยเหลือไหมก็ก็ช่วยเหลือนะแต่มันเป็นในเรื่องของการที่ช่วยเหลือจากการกระทำของตัวคุณก่อนนะเป็นเรื่องของการพิสูจน์ก่อนว่าคุณเองมีความรู้ความสามารถมีทักษะไหมนะแล้วก็เรื่องของการช่วยเหลือเนี่ยก็จะตามมาจากความสามารถจากการกระทำของตัวคุณนะครับ อุปสรรคล่ะดูสิอุปสรรคไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของแปดดาบนะครับไพ่ขึ้นดาบเลยนะไพ่ขึ้นอุปสรรคเป็นเรื่องของความกลัวนะไพ่ขึ้นแบบมาถูกปิดตาน้องแมวถูกปิดตาแล้วก็ห้อมล้อมไปด้วยอุปสรรคปัญหาคือมันรู้สึกที่มันแบบกังวลใจนะมีแต่ความแบบอุปสรรคหลายอย่างเข้ามาทำให้คุณรู้สึกมันมองไม่เห็นช่องทางบางสิ่งบางอย่างแต่ว่าทุกสิ่งอย่างนะถ้าเราเทียบในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นไปเนี่ยมันมีแนวโน้มที่มาจากการที่คุณเองอาจจะคิด จินตนาการนะคิด บวกเกินไปบางทีมันทำให้มันปิดตาตัวคุณนะเออมันปิดตาทำให้คุณมองไม่เห็นในเรื่องของความเป็นจริงบางอย่างแล้วมันทำให้เกิดปัญหาตามมามากกว่าอุปสรรคนั้น มักมากับความรู้สึกนะมักมากับความเผลอเรอของตัวคุณนะมันทำให้ในเรื่องของสิ่งต่างๆมันมีโอกาสผิดพลาดจากตัวคุณเองได้มากค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับวาสนาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอัศวินถือไม้นะครับในเรื่องอัศวินถือไม้เนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพลังงานค่อนข้างดีนะอืมเป็นพลังงานของความสุขนะครับความสำเร็จแล้วก็ความมุ่งมั่นตั้งใจนะในเรื่องของการกระทำหลายสิ่งหลายอย่างก็จะมักจะสำเร็จได้นะครับแต่ก็ระวังแล้วกันเพราะว่าพลังงานของคุณเนี่ยถ้ามันมีแบบพีคมากเกินไปสุขมากเกินไปเนี่ยไม่มีความพอดีเนี่ยมันทำให้คุณทะนงตัวได้นะครับไอ้ความทะนงตัวเหล่านี้มันทำให้เกิดความผิดพลาดตามมาถ้าคุณหาความพอดีในเรื่องของความรู้สึกนะครับในเรื่องของการกระทำมันก็จะไม่ให้เกิดปัญหาได้มากยิ่งขึ้นนะครับมาดูซิในเรื่องของด้านต่างๆจะเป็นอย่างไรเริ่มที่ความรักคนโสดสนิทนะครับ มาดูในเรื่องของพลังงานจักรวาลนะครับจะบอกอะไรกับคุณดูซิ ไพ่ขึ้นในเรื่องของความ ที่จะต้องรอคอยความโดดเดี่ยวนะครับในเรื่องของอ่าความรักที่มันเป็นไปเนี่ยมันเป็นในเรื่องของการที่ต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะๆมันเหมือนคุณเจอเรื่องของความหนักใจนะเจอในเรื่องของจิตใจที่มัน เผชิญหน้ากับอะไรหลายอย่างมาเยอะนะครับมันเป็นอุปสรรคทางใจตัวคุณด้วยนะมันทำให้รู้สึกมืดมิดนะครับมันเป็นในเรื่องอดีตที่มันผ่านพ้นมามันทำให้มันส่งผลถึงพลังงานจักรวาลและมันส่งผลถึงปัจจุบันแล้วก็อนาคตได้ด้วยนะเป็นเรื่องของการที่คุณเองต้องหัดคิดบวกนะครับหัดคิดในสิ่งที่ดีๆเนี่ยเกิดขึ้นในจิตใจเพื่อส่งพลังงานให้กับพลังงานจักรวาลนะครับพลังงานจักรวาลก็จะหนุนนำให้คุณเนี่ยส่งพลังงานดีๆให้คุณในเรื่องความรักในเรื่องความสมหวังมากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของอดีตนะครับในเรื่องคนโสดสนิทเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นพระเสาร์นะแล้วก็ขึ้นเป็น justice การยอมรับความเป็นจริงในสิ่งที่เป็นไปในอดีตเนี่ยไพ่ขึ้นพระเสาร์ตรงกับเจ้าชะตาด้วยนะเจ้าเดือนเจ้าชะตาเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการที่ต้องเผชิญหน้าแล้วก็ต้องต่อสู้นะครับถามว่ามันสามารถจะต่อสู้แล้วก็ผ่านพ้นไปได้ไหมอยู่ที่ความเข้มแข็งทางจิตใจแล้วก็ยอมรับความเป็นจริงที่มันเป็นไปนะครับ ปัจจุบันนะไพ่ขึ้นในเรื่องของมัตสยาวตารนะครับขึ้นเป็น The Tower ความแปรเปลี่ยนความเปลี่ยนในเรื่องของการปรับมุมมองตัวเองเสียใหม่นะเพื่อที่จะให้ในเรื่องของความรู้สึกของคุณนะใจของคุณให้มันดีขึ้นนะครับในเรื่องของความรักมันคือการที่มันต้องยอมรับถึงความเป็นจริงในอดีตและเปิดใจให้มากยิ่งขึ้นในปัจจุบันมากกว่าอนาคตนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของท้าวเวสสุวรรณนะขึ้นเป็นสี่ไม้ ในเรื่องของสี่ไม้เนี่ยอืมไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของตรงกับจุดเด่นของตัวคุณนะ จุดเด่นตัวตนของตัวคุณเนี่ยไปเป็นส่งผลถึงอนาคตนะแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณคิดบวกนะคิดดีนะครับการที่คุณอ่ามีการปรับใจตัวคุณให้ดีขึ้นเนี่ยเมื่อมันทำให้ในเรื่องของการที่มันบางอย่างที่มันพังทลายนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตมาจนถึงปัจจุบันทำให้มันเกิดการกระทบกระเทือนจิตใจตัวคุณเนี่ยและตั้งสติตัวเองให้ได้เนี่ยในเรื่องของการที่คิดบวกบ้างมีความสุขกับตัวเองบ้างนะทำให้คุณเปิดใจแล้วก็มีความรักที่ดีเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นจากการที่คุณเปิดใจก่อนอันดับแรกในเรื่องความรักมันจึงทำให้ในเรื่องของการสร้างภาวะจิตใจที่ดีก่อนก็จะทำให้ทุกอย่างค่อยๆดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่มีคู่กันบ้างนะครับดูซิว่าพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรคุณนะครับในเรื่องของ คนมีคู่เนี่ยอืมไพ่ขึ้นเป็นโดมิโนที่กำลังพังลงไปนะครับมันเป็นเรื่องของการกระทำมากกว่านะเป็นเรื่องของคำพูดด้วยเช่นกันพลังงานจักรวาลจะบ่งบอกในเรื่องของมาเตือนมากกว่านะว่าทุกๆคำพูดทุกๆการกระทำทุกๆความคิดมันมีสิ่งที่ มันเป็นเหตุผลที่มันเมื่อทำไปแล้วอะทุกอย่างมันดำเนินต่อไปแล้วเราอย่าไปคิดเยอะนะและสิ่งที่เราทำได้คือสิ่งที่มีในปัจจุบันนะครับสิ่งที่พังมาแล้วสิ่งที่มันพลาดมาแล้วก็ปล่อยมันไปอย่าเก็บมาฝังใจอย่าเก็บมาทุกข์จนเกินไป บางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่มันผ่านมาแล้วก็ไม่ไม่หมายความว่าคุณปัจจุบันคุณจะทำอะไรไม่ได้จริงๆมันยังสามารถทำได้อยู่ให้คิดดีนะครับให้ทำสิ่งที่ทำได้ในปัจจุบันและความรักของคุณความรู้สึกของคุณเนี่ยมันจะค่อยๆดีตามนะครับอ่ะมาดูซิว่าในเรื่องของคนมีคู่นะครับเจ้าชะตาเป็นอย่างไรอืมไพ่ขึ้นเป็นพระศุกร์ก็ค่อนข้างดีนะพระศุกร์นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นหกไม้มันเป็นการที่มันสร้างความสุขมากกว่ามันเป็นการสร้างสิ่งที่มันอยากจะเอาชนะนะใจของคู่ของเรานะเหมือนเป็นการที่คุณเจอหลายๆอย่างมาร่วมกันแล้วมันก็อยากจะเอาชนะจิตเอาชนะใจแล้วสร้างความสุขให้มันเกิดขึ้นของกันและกันอ่ะดูซิว่า คู่เป็นอย่างไร เขายังมีความทุกข์บางอย่างไพ่ขึ้นเป็นสี่ดาบแล้วก็ขึ้นเป็นพระศิวะเขาก็วางเฉยเหมือนมันเป็นในเชิงที่ไม่เชิงแบบคิดลบนะแต่เป็นเชิงทุกข์มากกว่าที่มันอยากให้มันดียิ่งขึ้นมากกว่านี้แต่ก็ไม่เชิงคาดหวังกับตัวคุณมากนักแต่ก็ตัวคุณน่ะค่อนข้างคาดหวังว่าอยากให้เขาภูมิใจตัวคุณแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะมากกว่าแต่ถามว่าความทุกข์เขามีไหมเขามีแต่ต้องให้เวลามันเป็นการให้เวลามันเยียวยาตัวเขาเองมากกว่านะแล้วเนี่ยในเรื่องความรักอย่าไป กำหนดกฎเกณฑ์อะไรเยอะเพราะในเรื่องของการที่มันถูกกระทบได้ง่ายเนี่ยค่อนข้างเยอะในเรื่องของตัวเขาแล้วก็มันทำให้ในเรื่องของสิ่งที่คุณย้ำๆในเรื่องเดิมๆหรือพยายามจะพูดแต่เรื่องเดิมๆในเรื่องของความทุกข์เนี่ยมันทำให้มันไปตอกย้ำในความรู้สึกของตัวเขาค่อนข้างมากเหมือนกันอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรนะครับมาดูพลังงานจักรวาลนะจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการหาโอกาสนะครับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันต้องปรับเปลี่ยนมุมมองนะครับ ในการที่เรามองให้เห็นโอกาสนะบางครั้งเราอาจจะคิดลบเกินไปนะการที่มันเนื้อเนื้อต่ำใจในเรื่องของความผิดพลาดนะครับเรื่องของการ คิดบวกบ้าง สร้างความสุขให้กับตัวเองบ้าง เพื่อจะหาความเป็นไปได้ทุกๆทุกช่องทางและที่เราสามารถทำได้ที่เราให้กำลังใจตัวเองนะครับแล้วก็มันจะทำให้ในเรื่องของพลังงานที่ดึงดูดจากพลังงานจักรวาลในเรื่องของความสำเร็จนะครับในเรื่องของงานมันก็จะค่อยๆสำเร็จได้จากการที่คุณต้องเริ่มต้นจากการที่คุณคิดสร้างพลังบวกในจิตใจของตัวคุณก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของงานในห้วงช่วงนี้นะครับจะมีโอกาสเข้ามาไหมดูซิ ให้ขึ้นในเรื่องของการเตรียมตัวนะครับเตรียมใจในเรื่องของการได้รับโอกาสดังนั้นไอ้สิ่งที่จะเกิดความสำเร็จเนี่ยมันเกิดจากการที่คุณเองต้องสร้างในเรื่องของความรู้ความสามารถให้มีความเก่งมากขึ้นนะแล้วก็การศึกษาหาความรู้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมบางครั้งบางสิ่งบางอย่างอาจจะ ต้องเสริมเพิ่มเติมนะบางสิ่งบางอย่างให้เกิดความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณได้มีการปรับเปลี่ยนนะการเสริมความรู้เสริมทักษะต่างๆให้มีความเก่งมากยิ่งขึ้นก็ทำให้เรื่องเป็นการทำให้เป็นเรื่องของการที่จะสร้างในเรื่องโอกาสมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูในเรื่องของคนที่ทำงานประจำนะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของของขวัญนะครับการสร้างโอกาสนะเพื่อให้เกิดความก้าวหน้านะครับในเรื่องต่างๆที่คุณได้รับพลังงานบางอย่างกับพลังงานจักรวาลแต่ก็สิ่งต่างๆที่เราก่อนที่เราจะได้รับเนี่ยเราต้องให้ก่อนจากการคิดบวกนะครับการคิดสิ่งที่ดีๆจากการสร้างความเป้าหมายนะสร้างเป้าหมายให้เกิดขึ้นในใจของตัวคุณเพื่อจะส่งพลังงานดีๆเนี่ยเข้าถึงพลังงานจักรวาลและพลังงานจักรวาลเนี่ยก็จะส่งของขวัญที่คุณค่าที่มีคุณค่าที่มีความ สุขความสำเร็จนะความสมหวังในเรื่องของความก้าวหน้าที่การงานก็จะมีเข้ามานะครับ มาดูซิว่าในช่วงงานช่วงนี้งานเป็นอย่างไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการ เอาชนะนะมันเป็นเรื่องการที่เอาชนะในเรื่องของตัวเองนะเอาชนะในเรื่องของความรู้ความสามารถที่ต้องเสริมเพิ่มเติมแล้วเหมือนเป็นการเอาใจผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะมันเป็นการที่อีกหนึ่งทางคือเอาชนะใจผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขากำลังทดสอบบางอย่างกับคุณอยู่เมื่อทำได้ดังแบบคล้ายๆได้ดั่งใจได้ได้ความสมหวังของผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเนี่ยสิ่งที่คุณรอคอยในเรื่องความก้าวหน้ามันจะไวมากขึ้นนะครับมันเหมือนเป็นการสิ้นสุดการรอคอยนะแต่ในปัจจุบันมันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรในสิ่งที่เหนื่อยเนี่ยมันเหนื่อยแบบคุ้มค่านะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างเราดูพลังงานจักรวาลนะครับจะบอกอะไรคุณ ในเรื่องของธุรกิจนะครับไพ่คือเป็นมรสุมนะอืมมันเป็นพลังงานที่คุณเจอเรื่องหลายๆอย่างที่เข้ามาแต่มีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีนะมรสุมเนี่ยมันก็มาทั้งในเรื่องของมรสุมที่มันเป็นเรื่องดีมันก็มีนะมรสุมในเรื่องไม่ดีมันก็มีนะแล้วในห้องช่วงนี้ให้คุณตั้งสติให้ดีกับเรื่องบางเรื่องที่เป็นงานใหญ่นะธุรกิจใหญ่ๆที่กำลังเข้ามาเป็นพลังงานที่ส่งผ่านที่คุณปรารถนานะเคยขอเคยส่งพลังงานไปสู่ถึงพลังงานจักรวาลแล้วสิ่งเหล่านี้จะดึงดูดสิ่งดีเนี่ยเข้าหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะดูซิว่าธุรกิจช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นพระพิฆเนศเห็นไหมในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นความสำเร็จเนี่ยเริ่มบังเกิดขึ้นนะเรื่องของธุรกิจต่างๆเริ่มไปได้ดีนะครับแต่มันก็ต้อง ในเรื่องมีการเตรียมตัวนะเพื่อจะรองรับอุปสรรคนะรองรับในเรื่องของ โอกาสนะ ทั้งอุปสรรคทั้งโอกาสที่มันกำลังมีเข้ามา เป็นงานใหญ่งานที่คุณเองต้องรับผิดชอบ และต้องมีการจัดการมีการเตรียมตัวที่ดีนะ เพราะไพ่ก็เป็นเงินเป็นทอง แล้วก็ค่อนข้างจะเกิดความก้าวหน้านะ ในเรื่องของธุรกิจที่คุณทำอยู่เนี่ยค่อนข้างมากได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับ พลังงานจักรวาลจะบอกอะไรบ้างนะ ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการหยุดนะครับ การหยุดนี้ไม่ใช่หยุดให้ไม่ทำอะไรเลยนะ <laughs> พลังงานจักรวาลหมายถึงการหยุดเพื่อที่จะคิดนะครับ หยุดเพื่อไตร่ตรองในเรื่องของการเงินต่างๆ หรือหยุดในเรื่องของกิเลสต่างๆ ที่เกิดขึ้นในจิตใจตัวคุณในสิ่งที่มันผ่านมาจนมาถึงในปัจจุบันนะครับ การที่ตั้งสตินั่นเองนะ การมีสติกับการใช้จ่ายให้เยอะๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ยก็จะทำให้มันใช้จ่ายตามใจได้ด้วยนะ พลังงานจักรวาลจึงมาย้ำมาเตือนมากกว่าในเรื่องของการตั้งสติในการใช้จ่ายการเงินให้ดีนะครับอ่ะมาดูซิว่าในเรื่องของการเงินห่วงช่วงนี้เป็นอย่างไร ดูซิตำแหน่งของค่าใช้จ่ายเป็นอย่างไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของ <laughs> เพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะ <laughs> คือมันมีเรื่องของการช้อปปิ้งนะช้อปปิ้งออนไลน์ระวังเลยต้องหยุดนะฮะพลังงานจักรวาลบอกไปแล้วนะ เรื่องของการช้อปปิ้งนะใครที่ช็อปออนไลน์เก่งนะมาส่ง ที่บ้านเดือนแบบหลายๆกล่องเนี่ยนะก็ต้องระวังตัวให้ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายมาเยอะนะมีรายจ่ายอื่นๆเราก็มีเหมือนกันก็ต้องปรับสรรปันส่วนให้ดีก็แล้วกันนะครับแล้วหนี้สินดูสิ โอ้โบเกนเลยนะยิ่งเป็นแบบคล้ายๆคนที่อ่าใช้ก่อนนะใช้ก่อนแล้วจ่ายทีหลังเนี่ยเออระวังให้ดีนะครับในแอปต่างๆหรือว่าในบัตรเครดิตต่างๆเนี่ยระวังให้ดีเพราะว่ามันเกิดหนี้เกิดสินนะครับไพ่ขึ้นว่ามันจะแตกหักเมื่อยามปลายเดือนนะเออต้องระวังให้ดีต้อง มีการคิดให้ดีนะมีการอ่าปัด มีการปันส่วนที่ดีเพราะว่าหนี้สินเก่าเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ไม่งั้นมันจะทับถมๆๆไปเรื่อยนะครับมันมันมาเพราะความทุกข์ของเรานั่นแหละที่มีอยู่ทุนเดิมอยู่แล้วนะครับแต่ก็มันเหมือนเราอยากซื้อความสุขแต่มันก็ต้องดูความเป็นกลางด้วยนะครับดูความจำเป็นของตัวคุณด้วย ต่อมาเงินเก็บอืมเงินเก็บมันก็ยังพอเก็บได้บ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะหรอกเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันออกไปเยอะจริงๆแล้วเนี่ยคือเอาจริงๆอะถ้าไม่ไม่ติดเรื่องของการบริหารเนี่ยคือถ้าบริหารดีมันสามารถจะเก็บได้นะแล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้หนี้ได้ด้วยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยคุณก็ต้อง เหมือนกับว่า ต้องบริหารให้ดีนะแล้วก็ต้องอยู่ในกรอบของตัวเองต้องสร้างกรอบของตัวเองให้ดีไม่งั้นเนี่ยในเรื่องของรายจ่ายในเรื่องของหนี้สินก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมา การลงทุนล่ะอืมการลงทุนนี้ตอนนี้มันอาจจะทำอะไรมากได้ยากนะครับเพราะว่าในเรื่องรายจ่ายมันมีเยอะด้วยแล้วก็เป็นในเรื่องของหนี้สินก็มากขึ้นด้วยนะครับในเรื่องของการลงทุนเนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคตมากกว่าที่จะต้องวางแผนในปัจจุบันให้ดีเพื่อที่จะมีเงินที่จะลงทุนในอนาคตมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะต่อยต่อยอดของเงินที่มันสามารถจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นได้นะแล้วเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้อยู่ในเรื่องของการลงทุนแต่ยังไม่ใช่ณตอนนี้มากกว่าให้ก็ต้องซีเรียสต้องจริงจังนะต้องวางแผนให้ดีนะครับ มาดูในเรื่องของสุขภาพนะครับ ดูซิว่าสุขภาพภายในสุขภาพภายนอกเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็สุขภาพใจนะ ดูซิภายนอกเป็นอย่างไรนะครับ เอ่อ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเก้าเหรียญนะครับ เอ่อ ภายนอกเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้เกิดผลเสียเยอะนะ คือเป็นเรื่องของสภาพอากาศนะ ใครที่แพ้ดอกไม้นะครับ ใครที่แพ้เกสรดอกไม้ แพ้ แพ้ขนสัตว์อะไรแบบนี้ก็ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้ต่างๆที่ อ่า คุณ มันอาจจะมาจากสิ่งภายนอกที่มากระทบต่อร่างกายของคุณนะครับ ภายในนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการถ้าปกป้องดีดูแลดีเนี่ยก็ไม่ค่อยเป็นนะ แต่หากดูแลไม่ดีปกป้องไม่ดีในเรื่องของภายนอกที่มันเกิดจากสิ่งเร้าภายนอกอย่างที่บอกไปเรื่องอาการภูมิแพ้ต่างๆนะ แล้วก็การดูแลร่างกายการออกกำลังกายต่างๆให้เหมาะให้สมให้ดี มันจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่ป่วยง่ายในห่วงช่วงนี้นะครับ สุขภาพใจนะครับไพ่ขึ้นเป็น เจ้าหญิงถือถ้วยนะครับ เป็นเรื่องของความเครียดนะ แต่ถามว่าเครียดเยอะไหม เครียดไม่เยอะหรอก มันก็เป็นเครียดบ้างเป็นเป็นบางเวลานะ <laughs> คือมันเป็นในเรื่องของการที่ค่อยๆปรับใจตัวคุณให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรเยอะนะครับ เมื่อจิตใจมันดีอ่ะ เออ สุขภาพร่างกายมันก็ดีตามนะ เออ ถ้าจิตใจเราดี อะไรๆมันก็ดีตามได้หมดเลย มองโลกมันก็ดีขึ้นนะ มีความสุขมากขึ้นนะ ขึ้นอยู่ว่าห้องช่วงนี้คุณก็ต้องมีการตั้งสตินะ สร้างพลังใจตัวคุณให้ดียิ่งขึ้นจะดีกว่านะครับ มาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ในเดือนนี้ดูซิอย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการเก็บออม อืม มันเป็นการที่คุณทั้งสะสมความรู้ สะสมทักษะนะครับ โอกาสต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตของตัวคุณ ถามว่ามีไหม มี ไพ่ขึ้นในเรื่องของการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น รวมไปถึงเรื่องความผิดพลาดในอดีตด้วยที่มันเป็นตัวบ่งบอก บอกสอนนะครับ ให้คุณเนี่ยเกิดความสำเร็จได้ เกิดความสมหวัง เกิดความปังได้นะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของการละเลย ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในเรื่องของพลังงานจิตใจนะครับ การนั่งสมาธิ การสวดมนต์นะครับ การอยู่ในศีลในธรรมเนี่ย มันเป็นการที่คุณเองต้องกลับมาสู่จิตใจตัวเองนะครับ แล้วก็ปรับจิตปรับใจตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะครับ มีสติมากยิ่งขึ้นในการใช้ชีวิตเพื่อจะออกจากความทุกข์เดิมๆนะครับ เพื่อให้มีใจที่มีความสุขมากยิ่งขึ้นไพ่จิตติกริยะว่าอย่างไรนะครับ ในช่วงนี้ก็มีโอกาสก็ไปไหว้พระอินทร์นะครับ เพื่อหนุนนำให้มีความสงบสงบร่มเย็นมากยิ่งขึ้นนะ เกิดความปังเกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ เอ่อ รวมไปถึงไพ่ขึ้นเสริมด้วยการไปเท้า อ่า ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะ เพื่อหนุนนำให้ท่านคุ้มกันนะ เรื่องอุปสรรคปัญหาต่างๆ บางอย่างที่เข้ามากล้ำกลายให้คุณเกิดความทุกข์ให้เกิดอุปสรรคปัญหาต่างๆ ได้คลี่คลายให้ท่านปกปักรักษาดูแลในเรื่องของชีวิตของตัวคุณในห้วงช่วงนี้ให้พ้นภัยทุกสรรพสิ่งที่เข้ามานั่นเองนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในห้องช่วงนี้ก็ให้คุณไปใส่บาตรนะกับพระบทใหม่หรือใส่บาตรหน้าบ้านตัวคุณก็ได้นะครับ เพื่อหนุนนำให้ชีวิตมีความโชคดีมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมไปถึงการไปร่วมบุญบูรณะวัดที่ชำรุดนะครับ ก็ช่วยต่อเติมทนุบำรุงพุทธศาสนาก็ช่วยหนุนนำชีวิตของตัวคุณให้มีสิ่งดีๆเนี่ยกลับคืนเข้ามาหาตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ รวมไปถึงการที่หากใครติดสัญญานะเรื่องของคำสาบานคำมั่นสัญญาต่างๆเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับครูบาอาจารย์นะครับ ถ้าหากมีก็ต้องไปเร่งรีบแก้นะภายในสามวันเจ็ดวันเพื่อจะไม่ให้เกิดเรื่องร้ายๆหรืออุปสรรคต่างๆนาที่ทำให้
ไม่ให้เกิดความสำเร็จในชีวิตตัวคุณในห่วงช่วงนี้ แต่หากไม่มีก็ให้คุณทำคุณงามความดีอยู่ในศีลในธรรมนะครับ แล้วก็ตั้งมั่นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสำเร็จดังปรารถนาได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเลขมงคลนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ
เลขมงคลหรือ Lucky Number ของคนเกิดวันเสาร์ดูซิว่าเป็นเลขอะไรนะครับ ปั๊บไพ่ขึ้นเลขหนึ่งนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเลขหกนะครับ เลขหนึ่ง เลขหกนะครับ ถือว่าเป็นเลข Lucky Number ของคุณในช่วงนี้นะครับ เสริมพลังงานของการที่ เอ่อ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย มันจะทำให้ เอ่อ สิ่งที่คุณคิดเนี่ยมีความสำเร็จมากขึ้น สิ่งที่คุณไม่กล้าก็จะเกิดความกล้ามากขึ้นนะครับ อะไรที่มันเป็นเหมือนเป็นความรัก ที่เกิดกับคุณเนี่ยก็จะเห็นความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ จะไม่มีความลับที่จะมาปกปิดตัวคุณได้นะครับ แล้วก็เสริมพลังงานที่เหนือธรรมชาติได้ด้วยนะ พลังงานที่อยู่ในจิตใต้สำนึก พลังงานทางจิตใจตัวคุณให้มีพลังงานมากยิ่งขึ้นนะครับ หากคุณอยากจะมีพลังงานที่ดียิ่งขึ้นกว่านี้นะครับ ก็นำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณนะครับ ไม่ว่าจะทำเป็นวอลเปเปอร์ ไม่ว่าจะจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็เป็นการเสริมดวงของคุณในช่วงเดือนนี้นะครับ